เดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่เดี๋ยวเอาใหม่เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวขอลองก่อนกด
กดอ่ะก่อนกดอ่ะเลยก่อน
R skip ไป
กรรไกรมันอยู่ไหนวะ
มันจะอยู่ตรงเข้าห้องครัวไปเลยเลี้ยวขวาต้องย่องนะ
กด F เพื่อ
เดี๋ยวมันตื่น
อ๋อ ต้องกดย่อ
ย่อย่อย่อ เลี้ยวขวาไป
อ๋อนี่กุญแจ F กด G เพื่อ drop
C คืออะไร อ๋อ C โย
<laughs>
เนี่ยเมื่อกี้จะตัดนะจะตัดนะตัดแล้วมันดังเลยนะ
กด F ตัด
ตรงนี้ตัดได้ปะ
ตัดไม่ได้
ยืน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 ตัดเอ้ยเอ้ยเส้นหายแล้วยูหายแล้วหายแล้วไป
มันแต่ว่ามัน
ไปดูสิ
เป็นได้อะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยเดี๋ยว F ล็อก มาลูกโต
นี่อะไร
มัน search ของได้ไหมวะ
ไม่น่าได้ปะ ไม่มีโทเทม
ทำไมกูรู้สึกเหมือนมันจะมีกับดักวะ
เอ้ยผมคิวทางไปฟรี อ๋อคือถ้าเกิดไอ้นี่เรามาอันนี้เราไอ้นี่ได้
แผ่นไม้เราเก็บแล้วมาเก็บไว้เลย
อ่ะ ไป
วางเฉียงๆดีกว่ามั้ยกูว่า
มีเสียงเนาะ
เออ วางง่ายกว่าวางตรงๆวะ
เอ้ย
เฮ้ยมันมีแผ่นไม้สองคันกูว่าใช้ประโยชน์แน่เดี๋ยวเก็บไว้อีกแผ่นหนึ่งดีกว่า เฮ้ย
อ๋อมันตั้งใจมันตั้งใจ
อ๋อ อ๋อเฮ้ยเดี๋ยว
นี่แหละ
ข้างหน้ากรรไกรใช้ได้เปล่า ต้องใช้ไฟเผา
นี่เขาเพิ่งไงเนี่ย
งั้นคบเพลิง เสียงโอเคเสียงมี
เนี่ยแหละตำราลับเอ้ยมีแมงมุมด้วยอะไรมิกเซอร์อะ
แมงมุมเพื่อนรักเปล่า ไม่แล้ว
อุ้ย
ไม่เพื่อนรัก
จะว่าตายเลย
คนพบตัวตัวอะไรอย่างเงี้ย
ตาย ไม่ เดินผสมคือเดินผสม ใครจะไปคิดว่าเมื่อกี้แมงมุมมันกดได้อะ
คนแมงมุมคือไปเลย แมงมุมเพื่อนรักของพี่สัน
ไม่ได้ปีเตอร์
ปีเตอร์ปาร์เกอร์ ไอ้เหี้ยแมงมุมนี่
ไอ้ก็เดินลงมาเร็ว
แมงมุมนี่มันเพื่อนของไอ้เหี้ยนั่นเนี่ย
อืม
เฮ้ยไม่เก็บไม้เหรอ
ช่างไว้มันก็หักอยู่ดีอะลงมาเถอะอยู่
ไม่เหรอเก็บไว้ในตัว
มันเป็นถือมันไม่ใช่เก็บอะ
เผื่อได้ใช้ประโยชน์เนี่ย
เดี๋ยวนะเผาแมงมุมได้ปะ
ระวังนะระวังโดนกดปุ๊บมัน interact นะ
มีแต่ F F แตะอ๋อสัตว์เลี้ยงมัน ยุ่งไม่ได้ยุ่งแล้วโดนกินเลย
เนี่ยมันมันมันชื่อมิกเซอร์ด้วยอะ
มิกเซอร์ทำอะไรได้ ตัวหาอย่างเฮ้ยมีปลาทู
ไอ้เนี่ย กด F อ๋อมี
เฮ้ย ห้อง โอ๊ะ ทำอะไรใช่ ไหนดีห้าสามหนึ่ง
อะไร ห้าสามหนึ่งอ๋อดูจอดูมันจอแล้วก็ใส่รหัส
number number of curtain อะไรวะ enter item code แดงห้าอ่ะก็ไล่เลยห้าสามหนึ่ง ออกไปผมต้องใส่เรื่องเวลาด้วย
เขียวหนึ่งเขียวหนึ่งเขียวหนึ่งซานเขียวหนึ่ง
อ่ะเรียบร้อยแล้ว เขียวหนึ่งเขียวใส่แล้วใส่ละ
น้ำเงินศูนย์
น้ำเงินศูนย์ แดงเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่งมันมันไอ้เหี้ยมันมีหลายจอไอ้สัตว์ เดี๋ยวเดี๋ยว แปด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 
อ่ะ
ไอ้
ไปต่อ อ๋อ
เขียวหนึ่ง
รอน้ำข้างบนอยู่นี่อยู่นี่เดี๋ยวเราไปไปไป
ไอ้ ไอ้เหี้ย อันนี้ยังไง
ไม่ต้องกดรอน้ำข้างบน
ปาก
ปลากลัว
ปากกลัวไอ้เหี้ยเลย
หน้าจอขาวจั๊วเลย
แล้วก็โดนมาเนี่ย
อาซีนโดนดักแน่นอนทรงเนี้ย
ไม่น่าอย่าเลย ต้องไม่ เออ ให้กูมีกรรไกรกับไม้อะ ตัดเชือกแม่งเลย
ตัวเปิด เอ้ยอะไรใครอยู่ข้างในอ่ะ
ไอ้ประตูนี้
เออ ประตูอะไรอ่ะ
Oh no!
เอ้ยระเบิดพิษเนี่ยสเปรย์ ห้องแห่งความฝัน ไหนต่อ อ๋อนู่นนู่นไปนู่นนู่น
อะไรวะ
โวโวโว โอ้ยตีลังกา ตกตกอยู่จริงคนเชีย
เฮ้ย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 
มีพัดลมเป่าด้วย ไม่ต้องรอ
รอรอรอใจเย็น จะมีปลาลมเป่า
ไม่มีทั้งนั้นอ่ะไปแล้ว
เฮีย งั้นกูใจเย็นๆดีกว่า ไม่อยากเป็นตัวถ่วง <laughs>
ไปไหนต่อเลยกู เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยทำไมมันลงมา
ขึ้นที่สูงใจนาย ก็คือเรามาเกิด
เอาโดนยึดของโดนยึดของ เฮ้ยมีสายอะไรด้วยเอฟ ดึงสายไฟออก
ตรงมึงดึงสายไฟได้แต่ตรงกูดึงไม่ได้วะ
ไปแล้วไงต่อมันต้องมีสักอย่างดิมองรอบตัวน่าจะมีอะไรขาวๆกดได้เอาเนี่ยกูจะ
กูกูกูกดคุณดีเอามึงเอ้ามึงได้ไปจากไหนวะ
ตรงพื้นอ่ะ
เนี่ยเอามีแค่ตรงมึงดิถ้างั้นอะ
โอเคเดี๋ยวมาช่วยละ ต่อลูกวิ่งมีอะไรตู้ตู้แอบได้ไหมเนี่ยไม่ไม่ใช่
คือของ
ตรงนี้โทฟี่เก็บได้ ไม่หมุน
ได้ไม่ได้แค่ดูได้แค่ดู
ให้ดูดูทำไมเลย ว่าต่างไม่ได้อะ
ไป <laughs> เราจะบอกว่าเราต้องออกไปอ่ะ
ลูกวิ่งทำอะไรวิ่งเลย เปิดเร่งความเร็วคัดชา
เฮ้ย ไอ้เหี้ยแมงมุมไอ้เหี้ยนั่นนี่หว่า
ขึ้นชั้นสอง เฮ้ย อยากไปร้านเหรอทำอะไรอะ ไฟปลั๊กดึงปลั๊กดึงปลั๊กโทเกียวเอาปลั๊กเสียบ น้ำเงิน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 เอาปลั๊กเสียบไล่ปลั๊กเสียบเลย
เดี๋ยว
แดง
หมดยังวะ
ได้ละแล้วไงต่อ ประตูเปิดประตูเปิดรถไฟมา ไปละ ใครบ้าเลยมันตั้งรถไฟในบ้านเหรอ
นั่นดิ ถ้าคนเหี้ยแล้ววิ่งตามรถไฟอะไรอ่ะ กด ปุ่มสีแดง
If Mister Big Attack you use button button to electric him อ๋อถ้าเกิดโผล่หน้ามาให้กดไฟไม่ช็อตกดปุ่มไม่ช็อต
อ๋อนี่ไงปุ่มแดงแล้วแม่งมีทุกปุ่มด้วย
โอ้โห
เอางั้นมึงดูหน้าโน้นไปกูดูหน้านี้
อะไรดูด้านนี้
ตอนนี้มันยังดูแค่สองบานอยู่ แต่สักพักเดี๋ยวแม่งต้องดูหลายโบกี้แน่เลยกูว่า
อืม ตรงไหนอะ
แต่มันไปไม่ได้ไปยังไงอ่ะ
อุ้ยข้างบนมีข้างบนของคิว
โอ้ยเสียข้างบน
โอ้โหมีข้างบนเมื่อกี้
จะรู้ไอ้
สามเองเนี่ยยังสองอยู่ยังได้อยู่ยังได้อยู่
อะไรอีกหนึ่งเลย
ยังจัดจานไม่เสร็จ
โอ้โหไอ้เหี้ยใครจะไปรู้วะ
มองอยู่ไหนวะโอ้ข้างบนเหรอเอามา
โอ้มีปุ่มข้างบนด้วย
งั้นเดี๋ยวเราดูคนละฝั่งเหมือนเดิมแล้วถ้าไม่มีเสียงกดหันมุมข้างบน
อะไร
โอเค
รถไฟเสียหลัก
ล่วง เราโอกาสสุดท้ายแล้วนะพลาดแล้วคือจบแล้วเนี่ย
โอ้โหปลากลัว แล้วแรงกระโดดกูนี่มันคนนี้เลย
ค่อยๆดีกว่า นี่อะไร มันเขาวงกตเลย เขาวงกตดีกว่า
เป็นไรสัน
จำสเกร์
เนี่ย กด F
คุณได้ปะ คุณดี คุณดี
แล้วเราก็กลับมา
แม่ง
อยู่ที่เดิมมาเนี่ย พี่แก
มีฝั่งอ๋อถือไม่ได้มีอะไรสำรวจไหมเนี่ยในนี้
ไม่อยากโดนเหี้ยอะไรมั่วตอนนี้
อะไรอ่ะ เออ เราจะพังประตูเข้ามาแข่งกับเวลาอีกแล้ว
ทำอะไรวะ
ไม่รู้ เปิดตู้ได้ ประตูหาอะไรอย่างแน่เลย เอ้ยคีย์การ์ด
ไอ้กูเจอคีย์การ์ดเขียว
คีย์การ์ดแดง
คีย์การ์ดเขียวใช่
ไม่ใช่
ใช้ไม่ได้ คีย์การ์ดเหลือง
นี่ไงโซเลนสัน
ใช้ไม่ได้
การ์ดม่วง สักอย่างอะ
ไอ้คีย์การ์ดน้ำเงิน ไม่ใช้ได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้หมดเลย
ใช้ไม่ได้กูคีย์การ์ดเงินไม่ได้
คือยังไงไอ้ตรงเนี้ยงง ตู้ก็ไม่มีอะไรนี่ ตู้นี้เปิดอย่างเนี้ยเปิดแล้ว เออเดี๋ยวนะตรงนี้เฮ้ยคีย์การ์ดดำอยู่นี่
เอา ไขได้ไหมคีย์การ์ดดำไขดิ
ไม่ได้เอ้า มันต้องมีคีย์การ์ดมากกว่านี้
มันเนี่ยมันอันนี้ป้ายนี่คืออะไรอ่ะ
ไม่รู้ไม่น่าทันแล้วเนี่ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยตอนคีย์การ์ดไอ้นี่มึงหยิบมาจากหลังนี้เหรอ
ไม่ใช่อุ้ยจิบไม่ทันละ
อันนั้นใช่ไหมคีย์การ์ดอันนั้นใช่ไหม
น่าจะน่าจะนั้นแหละอันนั้นไม่รีบเลย
อ้าวเหี้ยกูไม่รู้ว่ามึงหยิบคีย์การ์ดเอามาจากไหน
มันมาจากตรงแถวประตูกูเลยหยิบมาแล้วน่าจะคีย์การ์ด
มึงมึงไม่บอกกูไม่รู้ไอ้เหี้ย
เรายังไม่ลอง กูก็ไม่รู้เหมือนกันเรียบร้อยจบเกม
ไอ้กูเลยถามไอ้ไอ้ตรงนี้บอกว่าไอ้เหี้ยมันแบบว่า
Despite desperate attempts,
เก็บไป เลย
he failed to escape
ไปหน้า
ไม่รู้ไงว่า
fate
หน้า
and remained forever neither the first nor the
ไม่ที่มึง ทิ้งไว้แล้วหรือเปล่าไม่รู้ไง
กูยังไม่ ได้ทิ้งเลย
last victim of Mister Mix.